สวัสดีครับ สวัสดีคุณป๊อปอีกรอบครับ
ครับผม
ทุกท่านรู้ไหมทำไมนักลงทุนเนี่ยที่เป็นฝั่งยุโรป
ครับ
แล้วก็เป็นต่างชาติเนี่ย
ใช่อือฮึ
ทำไมเขาถึงไว้ใจซื้อคอนโดมิเนียมกับเฮียโอ๊ตและคุณป๊อป
ครับผม
เพราะอะไรฮะ เพราะว่าพวกเราเนี่ยเก่งมากพูดได้หลายภาษา ไม่ใช่ฮะ เราเรียกว่ามีทีมงานที่คอย support เราเนาะ
ครับผม ใช่
วันนี้เฮียโอ๊ตพามาเยี่ยมชมอีกหนึ่งโครงการ ชื่อโครงการ
Panora พัทยาเขาพระตำหนักครับ
ทำไมต้องมาที่โครงการนี้รู้ไหมทุกคน
อืม
ปล่อยเช่าง่าย
ครับ
ได้ผลตอบแทน
สูงมากครับ
สูงมากๆครับทุกคน
อา
ปล่อยเช่าง่ายจนเอเจนซี่หลายท่านเนี่ยรอห้อง
รอห้องต่อคิว
รอต่อคิวเลยว่าถ้าที่นี่ว่างหนูขอจองก่อนนะพร้อมโอนเงินเลย
ครับ ใช่
วันนี้เราจะไปฟังจากปากของผู้เชี่ยวชาญ
ครับอา
นะทำยอดเท่าไหร่นะฮะ
โอ้โฮหลายร้อยล้านให้ลูกค้าผมแล้ว
ไปเลยฮะ
สวัสดีครับผมชื่อเจิ้นนะครับผมก็เป็นเซลล์ที่ดูแลโครงการ Panora พัทยานะครับ
อืม
แล้วก็มีโครงการ Panora เอสตูเรียด้วย
ครับ
คือเดินเข้ามาตอนแรกคิดว่าคุณเจิ้นคือแบบว่าเป็นผู้บริหารของที่
นะครับ
ครับ
นี่
ใช่ครับจริงๆผมก็ขอแอบนิดนึงเป็น
<chuckles>
sales manager ที่นี่ครับผม
<chuckles>
คือ look คุณเจิ้นเป็นเหมือนแบบผู้บริหาร
ใช่ครับ
อีกมุมหนึ่งเราคิดว่าเป็น partner ด้วยซ้ำเนาะคืออย่างนี้ครับ
ครับอื ม
เวลาที่เฮียโอ๊ตกับคุณป๊อปเนี่ยจัดเขาเรียกว่าทริปกันเรียกว่าทริปเนาะทริปให้กับเอเจนซี่เนี่ย
ครับ ครับ
เรามี coaching ให้มีสอนงานให้มีสอนตัดต่อให้มีสอนวิธีการที่จะเป็นเอเจนซี่มืออาชีพยังไง
อืม
ก็เนี่ยเพราะเรามี partner ดีๆ แบบนี้ คุณเจิ้นเนี่ยพูดได้หลายภาษามาก เวลาเราพาลูกค้าเข้ามาเนี่ยแค่เรานั่งกินกาแฟ
ครับ อืม
แล้วคอยถ่ายรูปคอย support กัน
ใช่
คุณเจิ้นปิดการขายให้หมดเลย
พากัน พาลูกค้าเราขึ้นไปดูแนะนำโครงการให้หมดเลยลงมาก็จองนะครับ
ใช่ ไหนๆก็มาถึงที่นี่แล้วตอนนี้มีนักลงทุนจีนฝากคุณเจิ้นขอเป็นภาษาอังกฤษกับภาษาจีน
ครับ
present โปรเจกต์นี้หน่อยฮะว่าทำไมเขาถึงไว้ใจเฮียโอ๊ตกับคุณป๊อปและมาลงทุนกับโครงการนี้
ได้เลย ครับ
ได้ครับหน้าผมขอเป็นภาษาจีนก่อนนะครับเอาภาษาที่ผมถนัดเลยนะครับ
ภาษาจีนก่อนเลย ได้เลยครับ
อา
ก็各位大家好，那么我们现在的话是在 Panora 芭提雅泰国一个海景公寓。那如果客户寻找一个海边的高端公寓呢，
อืม
可以寻找我们泰国这边啊。如果是购买与出租，我们有一个合作伙伴的，像他们一个专业的中介，
อืม
可以找我们联系我们下面的一个专业的
อื
อ่าอันนี้เป็นภาษาจีนนะครับผม
ม โอเค
ภาษาจีน เมื่อกี้บอกว่าอะไรบ้างนะฮะฟังไม่รู้เรื่องแต่พยักหัวตาม
นะครับ ก็ ครับผมก็คือในนี้ผมก็จะแจ้งว่าคือสวัสดีทุกท่านนะครับตอนนี้ถ้าสมมติว่าลูกค้าที่สนใจคอนโดที่เป็นไฮไลท์ใกล้ชายหาดและน่าลงทุนในพัทยานะครับโปรดติดต่อเข้ามาที่นี่ได้เลยนะครับเรามี เอเจนซี่ที่เป็นมืออาชีพนะครับทั้งสองท่านอยู่ข้างนี้นะครับ
อืม ครับ
และมีทีมที่ซื้อดูแลทั้งปล่อยเช่าด้วยนะครับผม
ครับ
โอเค
โอเค
งั้นขอปิดคลิปนี้ด้วยภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษ
โอเคครับ So every people, if you want to invest Best condominium in the Pattaya, right? You want to see view, you can come to the our project Panora Pattaya. We have the very best partner agency in Pattaya. So buy, rent, we have the team for take care you.
อืม อืม
Please to contact ours. Yeah.
ครับคุณป๊อปฝากอะไรหน่อยฮะ
ก็ฝากไว้นะครับนักลงทุนทั้งชาวไทยนะครับแล้วก็ชาวต่างชาตินะครับไม่ว่าจะดูคอนโดมากี่ที่นะครับและต้องการที่ปรึกษาในการลงทุนคอนโดผู้ปล่อยเช่าหรือต้องการที่พักอาศัยในพัทยานะครับฝากนะครับโครงการเดอะ Panora นะครับแล้วก็ฝากคุณโอ๊ตนะครับและคุณป๊อปไว้ในอ้อมใจด้วยนะครับก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ
โอ้ ไว้ในอ้อมใจนี่เหมือนอ้อนแม่ยกเลยนะ
ใช่ครับใช่เลย
เออเหมือนอ้อนแม่ยกเลยทุกคน
ครับ
ก็ทุกท่านครับไม่แปลกใจใช่ไหมว่าทำไมทีมงานของเราเนี่ยถึงปิดการขายได้เพราะเห็นไหมฮะเรามีทีมงานขายระดับมือเซียนระดับมืออาชีพ
ครับ
เรามีผู้ที่ให้ข้อมูลเนี่ยเป็นทั้งเซลล์ในโครงการแล้วก็เป็นทั้ง partner ร่วมกับเราในการแปลทั้งภาษาในการทำเอกสารทุกอย่างให้และทีมเรายังมีนักกฎหมาย
ใช่
แล้วก็ล่าสุดเราได้ทีมมาใหม่
banker
banker ทำเกี่ยวกับเรื่องกู้สินเชื่อต่างๆเราให้ความรู้ทุกท่านได้หมด
นะดูแล เชียร์ให้ ครับ
มีสาย influ มีสายตัดต่อวิดีโอมีสายยิง ad ฉะนั้นแล้วน้องๆเอเจนซี่ท่านไหนที่อยากมาร่วมทีมกับเราติดต่อรายละเอียดด้านล่างมาพูดคุยกันนะฮะเรายินดีที่จะจับมือร่วมกัน